ติ๊นา คลิปนี้เขาใช้คำสั่งอะไรสวยจังค่ะ นาตี้อยากรู้
ได้เลยนาตี้ใช้คำสั่งผสมและคำสั่ง keyframe ทำคลิปสไตล์นางฟ้า มาค่ะติ๊นา พาไปดูค่ะ
เข้ามาที่แอป CapCut บวกโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วให้เราไปนำฉากหลังที่เราเตรียมไว้นำเข้ามา แล้วคลิกเพิ่ม ฉากหลังเราก็ถูกนำเข้ามาแล้ว จากนั้นเลื่อนไปที่ท้ายคลิป กดเครื่องหมายบวก แล้วเลือกรูปสวยเรามา 3 รูป เลือกเลยค่ะ รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 คลิกเพิ่มค่ะ รูปสวยเราก็ถูกนำเข้ามาแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เราเลื่อนเส้นสีขาวกลับมาด้านหน้าคลิปวิดีโอค่ะ จากนั้นปรับอัตราส่วน 9:16 ค่ะ คลิก 9:16 แล้วคลิกถูก จากนั้นใช้ 2 นิ้วขยายภาพให้เต็มขอบเฟรมเลยค่ะ เรายังอยู่ที่ฉากหลังอยู่นะคะ แล้วมองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งภาพซ้อนที่เป็นรูปไขว้ค่ะ ภาพฉากหลังก็จะลงมาซ้อนกันแบบนี้ จากนั้นให้เราลากฉากหลังนี้ไปให้สุดคลิปวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นให้เราเลื่อนเส้นสีขาวไปด้านหน้าคลิปวิดีโอ แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งผสมค่ะ แล้วเลือกคำสั่งฟิลเตอร์ค่ะ ภาพเราก็ขึ้นมาแล้วสวยไหมคะ เคล็ดลับเทคนิคนะคะ ปรับที่ 70 ค่ะ แล้วคลิกถูกค่ะ แต่ภาพฉากหลังให้เป็นกรอบสีขาว แล้วแตะ keyframe ใส่เพชร1เม็ดค่ะ จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวไปสุดคลิปวิดีโอค่ะ แล้วให้เราใช้ 2 นิ้วเลื่อนรูปฉากหลังนี้ไปทางขวามือให้สุดขอบจอ เห็นเส้นสีฟ้าอยู่ด้านซ้าย จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวไปด้านหน้าคลิปวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มเสน่ห์อีกนิดหน่อย แตะที่รอยต่อเรียกว่า transition แล้วคลิกคำสั่ง overlay จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างหาคำสั่งซ้อนทับ แล้วปรับระยะเวลาไปสุดเส้นสีฟ้าเลยค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูก คลิกปรับใช้กับวิดีโอทั้งหมด เราก็จะได้ภาพซ้อนสไตล์นางฟ้า สวยไหมสวยไหม จากนั้นเราก็ไปนำเสียงเพลงที่เราเตรียมไว้นำเข้ามาค่ะ เสียงเพลงเราก็ถูกนำเข้ามาแล้ว แล้วเลื่อนเส้นสีขาวนี้ไปที่ท้ายคลิปวิดีโอ เพื่อไปเช็คเส้นเสียงกับคลิปวิดีโอว่าเท่ากันหรือเปล่า เส้นเสียงยาวกว่าคลิปวิดีโอ ให้เราแตะไปที่คลิปวิดีโอ ให้เป็นกรอบสีขาว เลื่อนมาแตะที่เส้นเสียงให้เป็นกรอบสีขาว คลิกแบ่งฉาก ลบส่วนท้ายทิ้งไปค่ะ จากนั้นถ้าใครต้องการใส่อะไรเพิ่มก็เพิ่มได้เลยค่ะ คลิกลูกศรชี้ขึ้นด้านบน แล้วคลิกบันทึกไปยังอุปกรณ์ ถ้าใครไม่มี template ก็โพสต์ไปที่ TikTok ได้เลยสำหรับคนที่มี template ก็คลิก template กดส่งออกเลยค่ะ แล้วใส่ชื่อช่องแฮชแท็กที่เกี่ยวข้อง ติ๊กเฉพาะรูปที่เราต้องการให้เขาเปลี่ยน คลิกข้าม เลือกปกที่เราชอบที่สุด แล้วคลิกบันทึก คลิกโพสต์ได้เลย ถ้าชอบการตัดต่อคลิปวิดีโอ ติดตามติ๊นาตัดต่อง่ายๆไว้นะคะ จะมีคลิปดีๆมาแบ่งปัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้มีความสุขค่ะ
ไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน